สิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์นะครับ
ท่านรองใครที่จะร่วมบูชาท้าวเวสนะครับมารับที่หลวงปู่บุญหลายได้นะ สาธุ
สาธุสาธุนะครับ
เหรียญท้าวเวสรับที่หลวงปู่จันทาตรงนี้เลยนะครับเก้าสิบเก้าบาทร้อยเก้าสิบเก้าบาทหมดแล้วหมดเลยครับหมดแล้วหมดเลย พิธีเข้มขลังมนต์ขลังอันยิ่งใหญ่นะครับมาบูชาบุญทุกบาททุกสตางค์ถวายบูชาท้าวเวสสุวรรณนะ ร้อยเก้าเก้ากับเก้าสิบเก้าบาทนะมีสองอย่างนะฮะสาธุไปฝากลูกฝากหลานใครมีขอให้รวย
สาธุบารมีเลขธูปของคุณสิเรียมนะครับเดี๋ยวทุกท่านรออีกนิด
เป็นคนใช้เรียกฉายามาเป็นคนเชียร์เรียกมนุษย์มาตามเป็นลูกค้าอากชายะอากชาหิพริวิตติปิยังมามะสเพชนา พหุชนาในชาลิติเอหิจงมาพุทโธขอให้เวสสวรรณโตเรียกเงินได้เงินเรียกทองได้ทอง ทามโงขอให้เวสสวรรณมือโตเรียกเงินได้เงินเรียกทองได้ทองสังโขให้ท้าวเวสสุวรรณมือโตเรียกเงินได้เงินเรียกทองได้ทองสิทธิใจยะสิทธิลาภะสิทธิเมนะโมพุทธายะสิทธิพุทธังจิตตังมามะเงินทองไหลมานะชาลิติ สิทธิสังฆังจิตตะมามะเงินทองไหลมานะชาลิติ โคเสน่ห์อ้อมปอลปอลสะดโดยจดขนปอลปอลมือรัวติภาเวสสุวรรณ
โยมก็คิดให้ดีไม่ได้หลอกลวงโยมหรอกนะถ้าโยมปฏิบัติโยมนะ เอ่อของนี้ก็ จากวัดสิเรียมทางนั้นเลยญาติโยมทั้งหลาย เขาว่าร้อยหนึ่งนะโยม อ่ะโยมนะโยมนี่ท้าวเวสสุวรรณถ้าโยมไปตรงไหนมาไหนเนี่ยโยมนะสาธุอิตนวัยเกกาลาอาชีชีกูลากาลาอา